ไปครับ <coughs> วันนี้มาส่ง ของ สองกล่อง สองกล่อง ที่ J&T ก็จริงๆวันนี้มี ทั้งหมด สี่ออเดอร์ ใช่ไหม เอ่อ มีห้านะ มีห้าออเดอร์ <coughs> แต่ว่าสามออเดอร์เนี่ย ส่งทางออนไลน์นะครับ แล้วก็อีกสองออเดอร์นี่คือส่งเอง นี่ส่งเองสองออเดอร์ ก็เหมือนเดิม เราก็จะเดินไปส่งที่ J&T ที่อยู่ในซอยบ้านเรา ซึ่งเดินไปแป๊บเดียวนะ ใกล้มาก อืม เดินไป ก็ลองดูด้วยนะฮะ ตอนนี้คือ บ่ายสามโมงสี่สิบ ไม่ค่อยมีแดดนะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันเลย อากาศดีพอสมควร แต่ว่าซอยเนี้ย ซอยบ้านผมเนี่ยมันเป็นซอย ที่ทะลุอีกซอยหนึ่งได้ เพราะนั้นรถก็จะค่อนข้างเยอะ พอสมควรเลยล่ะ ก็ ต้องเดินระวังนิดนึง โชคดีที่มันยังพอมีฟุตบาทให้เดินด้านข้างๆบ้างเล็กน้อยนะครับ <coughs> เราก็อาศัยเดินฝั่งตรงข้ามกับรถเนี่ย เราจะได้มองเห็นด้วย นะฮะ พอจังหวะที่มันมี ข้างทางเราก็จะเดินหลบเข้ามานะฮะ มอไซค์คือเยอะมากนะ แล้วก็แต่ละคันก็เสียงดัง เนี่ยก็ใกล้ถึงละ เห็นไหม เดินแป๊บเดียว เดินจากบ้านออกมาส่งของแป๊บเดียว แล้วของนี่คือเราแพ็คมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปถึงก็แค่ อุ๊ย <coughs> ส่ง คิว อาร์ code ให้เขาได้เลยนะครับ นี่แพ็คมาอย่างดีเลยนะ คือข้างในเนี่ยยัด เอ่อกระดาษ ฝอย แล้วก็ห่อบับเบิ้ลนะฮะแล้วเมื่อกี้ตกนิดนึงก็ไม่เจ็บไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา เพราะเราไม่รู้ว่า ขนส่งอ่ะ จะโยนของเราเมื่อไหร่ นะครับ เคยมีอยู่กล่องหนึ่งที่ตีคืนอ่ะโอ้โหกล่องมาสภาพเย็นเลย แต่ของยังโอเคอยู่ อ่ะถึงละ Shopee ครับ ขอบคุณครับ ของเยอะมาก เรียบร้อย ออกมาตรงนี้ต้องระวังนิดนึง เพราะว่า ทางมันแคบ คือใครๆก็มาส่งของแล้วก็จะจอดรถ ฝั่งนี้ ทำให้ซอยนี้มันจะเหลือแค่เลนเดียว นะฮะ อืม ทีนี้ตรงโซนนี้ข้างซ้ายมันมีที่เดินมากกว่าข้างขวา ผมก็เดินซ้ายไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอถึงจุดข้างหน้าที่รถจอดซ้าย ผมค่อยข้ามไปเดินข้างขวา เพื่อความปลอดภัยในชีวิตนะ คือตรงร้าน J&T เมื่อกี้เนี่ย เวลาออกมา ถ้าเป็นคนพื้นที่เนี่ย เราจะรู้ว่าเราจะต้องก้าวออกมาแล้วเราหยุด เนื่องจากว่าฟุตบาทมันแคบมาก แคบนิดเดียว ถ้าเกิดทะเลอะทะล่าก้าวมาเลยบางทีคือรถชนเลยนะ มอไซค์เฉี่ยวได้ เพราะว่าซอยนี้มอไซค์มันเยอะอะ ต้องระมัดระวัง <coughs> อ่ะ เนี่ย ตรงนี้จะเดินไม่ได้ เพราะว่าเราจะมองไม่เห็นข้างหลังด้วยนะ เราจะข้ามมาฝั่งนี้ Cosmo Mansion แล้วก็เดินฝั่งนี้ <coughs> นะฮะเวลาที่ คนมาส่งของเนี่ยเราก็จะบอกเขา ว่าเข้าซอยสี่ห้าก็คือซอยนี้ ประมาณสามร้อยเมตร นะครับ <coughs> จะเห็นข้างหน้า มีป้ายวิเศษสุขนครคอนโด แต่ว่า ยืนณจุดนี้ยังไม่เห็น เดี๋ยวถึงจุดที่เห็นแล้วเดี๋ยวจะชี้ให้ดูอีกที ตรงนี้ข้างซ้ายเนี่ยมีหอพัก The Resident ข้างหน้าหอพักใหญ่ชื่อว่าสลานสุข คือซอยนี้มันตรงข้ามกับมอเทคโนบางมดนะ ก็ทำให้มีหอพักเยอะ <coughs> นี่เห็นไหม ถ้ารถเข้ามาเราก็จะหลบเข้ามาเดินตรงฟุตบาท เห็นข้างหน้ายังวิเศษสุขนครคอนโดนะครับ ที่เป็นซุ้มประตูใหญ่ๆ ถ้าจะมาส่งของบ้านผมเนี่ยเราจะมาถึงตรงนี้ แต่ว่าเราไม่เข้าไปที่ซุ้มประตู เราจะเลี้ยวซ้ายตามข้างหน้าเนี่ยไปรษณีย์ไทยข้างหน้าเมื่อกี้ คือเลี้ยวซ้ายตรงบ้านสีน้ำเงินนี่นะฮะ ซึ่งข้างซ้ายเนี่ยเขาจะเป็นร้านขายของชำ เห็นไหมร้านขายของชำ นะฮะ ตรงเนี้ย ซอยเนี้ยมักจะมีรถมาจอดข้างซ้ายเยอะๆ ก็ ทำให้ มันแคบ แต่พอเข้าไปข้างในเนี่ยคือ จะกว้างมาก แล้วก็ เดินไปสุดเลยก็ถึงละ นะ เท่านี้เองไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะปิดวิดีโอตรงนี้ละ